ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง โรงเรียนลับของยมทูต ตอนที่สาม ฮึม น่าเบื่อจังเลย ยูริไปไหนของเขานั้นเนี่ย เพื่อนที่ฉันมีเพียงแค่คนเดียว ก็คือเธอนะ ยูริ อยู่นั่นเองเหรอ ยูริ ยูริ อยู่นี่เองเหรอ ฉันตามหาเธอแทบแย่น่ะ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เหรอ ยูริ ตามหาฉันทำไม เธอ ก็โดนเลือกมาเหมือนกันสินะ ซากิ ที่นี่ มันไม่ใช่ที่ของคนเป็นหรอก เธอกลับออกไปซะเถอะ จะหาว่าฉันไม่เตือนล่ะ อะไรกัน ที่นี่ มันไม่ใช่ที่ของคนเป็น แล้วมันคือ คืออะไร แล้วเธอไม่ใช่คนเหรอ ยูริ หรือว่า มันต้องเป็นฝันแน่ๆ แต่ฉันเจ็บจริง หนาวจริง และก็รู้สึกกลัวจริงๆ เฮ้ย เสียงใครน่ะ เคาะประตูเหรอ ใครกัน ฉันกลัวจริงๆนะเนี่ย ยูริ มีอะไรหรือเปล่า มาสะดึกเชียว พรุ่งนี้จะมีค่าฝึกของยมทูตฝึกหัด เตรียมใจไว้ด้วยนะ ค่าฝึกของยมทูตฝึกหัดเหรอ มันเป็นยังไง บอกฉันได้ไหม ฮะ เงียบทำไมล่ะ เราเป็นเพื่อนกันนะ แล้วเมื่อตอนกลางวัน เธอเป็นอะไร เธอพูดอะไรกับฉัน ฉันยังไม่เคลียร์เลย ก็อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละ ฉันไม่เข้าใจ ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ แล้วใครเลือกฉัน เลือกฉันมาทำไม เธอบอกฉันได้ไหม ฮะ ซากิ บางครั้ง คนที่ไม่เห็นค่าตัวเอง คือคนที่ยมทูตเลือก เธอเข้าใจไหม คนที่ไม่เห็นค่าตัวเองอย่างนั้นน่ะเหรอ คนที่ไม่เห็นค่าตัวเองอย่างนั้นน่ะเหรอ เฮ้ย นอนไม่หลับจริงๆ ใคร ใครอยู่ตรงนั้น ไม่เห็นจะมีใครเลย ใคร ฉันถามว่าใครอยู่ตรงนั้น เฮ้ย กลัวจัง ไปดีกว่า เงา เงาใครกัน ห้องนั้น ห้องถูกล็อกไม่ใช่เหรอ ห้องสองทับสี่ มีใครเข้าไปในนั้น ฉันตาไม่ฝาดแน่ๆ จะเข้าไปดูดีหรือเปล่านะ ลองเปิดไปดูดีกว่า นั่น จดหมาย เหมือนที่เราเคยได้รับเลยนี่นา เปิดอ่านดูจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ ยมทูตที่หายไป วิญญาณที่เจ็ด มันคืออะไรกันเนี่ย ยมทูตที่หายไป วิญญาณที่เจ็ด อะไรกัน ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เรื่องชักลึกลับและซับซ้อนมากขึ้น ฉันเริ่มกลัวจริงๆแล้วนะ ไม่เห็นมีใครเลย เฮ้ย รีบออกจากห้องนี้ดีกว่า น่ากลัวยังไงบอกไม่ถูก ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ฉันถามว่าใคร ใครอยู่ตรงนั้น ห้องก็ปิดไปแล้วด้วย เธอไม่ควรอยู่ที่นี่นะ ซากิ ห้องนี้ ไม่ใช่สำหรับมือใหม่ คุณรู้ชื่อฉันได้ยังไง ไม่มีอะไร ที่ฉันไม่รู้ แต่ที่ฉันรู้คือ เธอไม่ควรจะอยู่ที่นี่นะ ซากิ รีบกลับไปซะ ที่นี่ไม่มีความลับ ทุกอย่าง ทุกความคิดของเธอ ถูกจับตามอง ถูกจับตามองอย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วผู้หญิงคนตะกี้เป็นใคร ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ฉันต้องไปล้างหน้าซะหน่อยละ เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับฉันเยอะมากเลย เฮ้ย น่ากลัวทุกอย่าง น่ากลัวจริงๆนะเนี่ย ฉันต้องกลับไปแล้วเหรอ แล้วฉันจะกลับไปยังไง นั่นน่ะสิ เฮ้ย หน้าฉัน ถ้าเธออยากรู้ความจริง พรุ่งนี้มาที่ห้องใต้ดิน อะไรกันเนี่ย ฉัน หลอน จนเห็นหน้ายูริอย่างนั้นน่ะเหรอ เฮ้ย ชีวิตของฉัน ยูริ โปรดติดตามตอนต่อไป โรงเรียนลับของยมทูต จะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ และตามมาต่อ อี พี ที่สี่ เร็วๆนี้เลยค่ะ เอ้ย พรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ ไป ตามไปดูพรุ่งนี้ต่อเลยนะ โรงเรียน